สวัสดีครับ นี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้พื้นฐาน ในเรื่องของการที่เราจะสร้างผลงานศิลปะ เรามักจะเริ่มจากการใช้เส้นก่อน ฉะนั้นในเอกสารของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยทำให้เราในสับสนว่าเออเราจะเริ่มต้นยังไง ฉะนั้นตามที่เราเข้าใจกันแล้วครับว่าวิชาวาดเส้นนั้นหรือว่า ถือว่าเป็นการ ปูพื้นฐานสำหรับการที่สร้างงานศิลปะ ในสาขาต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ การวาดเส้นของเรานั้น ดูอุปกรณ์ของเราก่อนเนาะ วาดเส้นหรือ drawing เราเข้าใจแล้วว่าเป็นการใช้ดินสอใช้ปากกา ที่แสดงรายละเอียดให้มันชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเราใช้วิธีการ ใช้ลายเส้น แต่เพียงเล็กน้อยเราเรียกว่าการสเก็ตใช่ไหมฮะงั้นการวาดเส้นก็เป็นการต่อเนื่องจากการสเก็ต เรามาดูซิว่า แบบฝึกที่เราทำไปได้แล้วนั้นมันได้ผลยังไงบ้างนะครับ ดูรูปทรงกลมก่อนเนาะเป็นพื้นฐาน นะทางเรขาคณิตนะโครงสร้างทางเรขาคณิตเนี่ยรูปทรงกลม รูปทรงกลมที่เรา ร่างไปเนี่ยตอนที่เราได้ปฏิบัติกันในคาบที่เราพบกันในห้องเรียนเนี่ยเนาะเราจะเห็นได้ว่ารูปทรงกลมนั้นแท้ที่จริงแล้วก็เป็นการ ใช้ตำแหน่งของเส้นโค้งเนี่ย นะให้ให้ทิศทางของเส้นเนี่ย วิ่งหมุนวนมาเจอกันมาเจอกันขนาดมันแตกต่างกัน อันนี้ลักษณะของรูป รูปทรงกลมเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเราต้องการที่จะจะแก้ปัญหาว่าทำไงนะกระดาษบางๆแบนๆของเราจะทำให้เกิดมิติได้ ฉะนั้นรูปทรงกลมเนี่ยเป็นพื้นฐานแรกที่ เราจะสื่อมาก็เราจะใช้เส้นเฉียงสี่สิบห้าองศาคือเส้นแสงเนาะเส้นแสงก็ส่องมาที่วัตถุบริเวณที่ได้รับแสงมากๆตรงนี้เราเรียกว่าไฮไลท์หรือว่าบริเวณที่แสงและจัดจ้าที่สุดเลย ส่วนถัดมาตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ได้รับ แสงนะเราต้องสื่อในเรื่องของมวลในเรื่องของปริมาตรของมันเราก็จะใช้ลายเส้นเพียงบางเบาโดยพยายามให้หางเส้นวิ่งไปทางแสงมันจะได้ลดน้ำหนักในตัวของมันเอง ต่อมาแล้วบริเวณที่กว้างที่สุดของวัตถุก็จะเริ่มบดบังไม่ให้แสงเนี่ยมาสัมผัสกับวัตถุทำให้เกิดเป็นเงาขึ้นมานะเงาที่เราเรียกว่า shadow เงาตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเงาด้านข้างของวัตถุตรงนี้ก็จะเป็นเงาที่มีค่าความเข้มมากที่สุดเลย อย่าลืมนะครับว่าจะมีแสงสะท้อนกลับด้านข้างที่เราเรียกว่า reflect light ตรงนี้มันจะทำให้สัดส่วนของวัตถุของเรานี้มีความชัดเจนมากขึ้น และนอกจากนั้นแล้วเรามาดูที่ว่ามันมีเงาบดบังอยู่ที่พื้นวัตถุที่วางอยู่มันจะช่วยทำให้วัตถุนั้นมีที่อยู่ของมัน นะวิธีการก็คือ เราสามารถที่จะดูจากแหล่งแสงเนาะแหล่งแสงที่ส่องมาสี่สิบห้าองศาจะแตะวัตถุที่อยู่ขอบนอกของวัตถุเนี่ยลงไปที่พื้น ลงไปที่พื้นมันจะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับฉะนั้นส่วนที่เป็นจุดเริ่มต้นของเงาเนี่ย มันก็จะมีสัดส่วนของโครงสร้างของวัตถุตัวนี้บังอยู่ มันจะเป็นการบันทึกโครงสร้างภายนอกแค่นั้นเองนักเรียนอาจจะเคยสังเกตตัวเองเวลาฟังคุณครูพูดที่หน้าเสาธงเงี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยแขนขาเราหายไป นั่นก็คือช่วงลำตัวมันจะบดบังทั้งหมด ต่อไปดูแบบฝึกที่สองเนาะแบบฝึกที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อใช้รูปทรงกระบอกบ้างรูปทรงกระบอกแบบฝึกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการใช้ค่าความเข้มนะตามลำดับเราจัดเป็นหกค่าน้ำหนักด้วยกัน นะครับลำดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นน้ำหนักที่มันสว่างสุดนะเราเรียกว่า อ่อนแก่อ่อนก็คือ สว่างนะแก่ก็คือค่าความเข้ม ปัจจุบันเรานิยมที่จะแบ่งออกมาเป็นหกระยะนะฮะน้ำหนักนะอันนี้ค่าความเข้มอาจจะแตกต่างกันไปตามวัตถุของเรา นะถ้าเราใช้ดินสอที่มีจำนวน B หรือค่าความเข้มน้อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น ระยะที่หกเป็นอย่างเงี้ยนะสองสามหนึ่งเลื่อนไปอยู่ที่วัตถุของเราแล้วเราสามารถที่จะควบคุม นะแล้วก็ใช้น้ำหนักมือของเรานะเรามาดูที่ว่าพอแสงส่องมาด้านนี้เราจะเห็นได้ว่ามีแสงส่องมาทางซ้ายมือละพอแสงส่องทางซ้ายมือจุดแรกที่แสงส่องมาพบที่วัตถุตัวนี้ก็จะสว่างสุดเลย นะเป็นไฮไลท์นะแล้วก็ด้านข้างด้านข้างนี้ก็จะเป็น light นะบริเวณที่ได้รับแสง พอส่วนโค้งมาปั๊บก็จะได้เป็นเงาก็เป็นส่วนที่เป็น light อยู่ ส่วนที่สี่มักจะเป็น shadow แล้วเริ่มเป็นเงาเกิดขึ้นมาห้าก็เป็นเงาเข้ม นะแล้วก็มี reflect light นะ